วันนี้มาดูพระที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับลูกค้าเจ้านี้ส่วนใหญ่จะเป็นพระเนื้อทองคำนะครับเดี๋ยวไปดูกันได้ซื้อไหม
ออกไปฟรี
ครับขอบคุณครับมาถึงเร็วนะเนี่ย
ครับผมครับผม
มาถึงเร็วจัง
ผมออกมาตอนเจ็ดโมงกลัวรถมันติดด้วยก็เลยรีบออกมา
อ๋อ ได้ครับมามาดูกัน พอดีมาทำธุระแถวนี้ครับ
ใช่ครับผมก็ตั้งใจมาแล้วว่าผมอยากมาเจอพี่ด้วย
อ๋อครับผม อย่างนี้ชุดเท่าไหร่
อันนี้ผม ได้มาแพงเหมือนกัน
ก็นั่นน่ะเลยมันต้องคุยราคากันก่อนเนี่ยว่า มันจะยังไงเนี่ย ปีหกสองหมดเลย นี่ก็ขับรถมันเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่รีบออกมาเลยกลัวติด กลัวมาไม่ทันด้วยตอนแรก
ใช่เพชรไหมเนี่ย
อันนี้
ไม่น่าไม่น่าใช่นะ
จะลองเช็คได้ ได้มาอันนี้เลย ตลอดดูดูไล่ดูพี่
ขอบคุณมากครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่เพชร
อืม
ผมเราเดินทางมาตั้งไกลนะเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่
อืม
แต่ผมว่าผมมาเห็นแล้วราคาของอันเนี้ยว่ามันอยู่ที่ประมาณแปดพันอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ไหม
ใช่ไหม ใช่อยู่มันประมาณอยู่นั้นประมาณนั้นแหละ
แต่ตอนนั้น เราตัดสินใจเราไปนั้นแล้วมาแล้วไงเราก็ ก็เลยแบบ
มันก็ต้องรับต้องต้อง
ใช่
ต้องรับผล
<laughs> ต้องรับผล
ชุดทองนะครับชุดทองตรงนี้สองหมื่นสองแล้วครับ อันนี้ชุดละเจ็ดนะครับ อันนี้คือองค์ที่ลูกค้าซื้อวัดดวงมานะครับเรากำลังจะแกะกันดูนะครับว่า วัดดวงจะสำเร็จหรือเปล่า แต่ดูเบื้องต้นแล้วครับดูแล้วไม่น่าไม่น่าจะสำเร็จ วัดมาแพงไหมไม่ไม่น่าแพงมั้ง
ไม่แพง
อ่ะนายดูเอง หน้าหลังอ่ะหน้าหลังอ่ะค่อนข้างดีนะ
ครับ
ค่อนข้างดีทีเดียวแต่มันจะติดตื้นเห็นไหมครับ ตื้นมากๆแต่พอได้แกะแล้วเนี่ยมาตายตอนจบนายดูข้าง จบไหม พอจะดูข้างออกไหม เนี่ยอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมฮะ เราเอากล้องส่องดูข้าง
ชัดเจนเลย
ข้างจะไม่เป็นอย่างนี้ครับข้างพวกนี้จะเป็นแบบทื่อๆครับจะไม่วิ้งจะไม่เงาขนาดขนาดนี้ครับ <laughs> แล้วก็วัดดวงไม่สำเร็จเห็นไหมผมบอกแล้วอย่าไปวัดดวงซื้อแบบมาตรฐานดีกว่า
ได้ ครับ
แล้วก็ขายได้ เป็นเจ็ดหมื่นพอดีนะครับผมขอโอนนะครับ
ได้นะ
ยังไม่ได้เบิกเงินมา โอนเรียบร้อยแล้วครับ เช็คเช็คยอดดูอีกที
เข้าแล้วครับ